สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงของรายการที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่ งานเกษตรอีสานใต้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับดินน้ำลมไฟเทิดไท้กษัตริย์เกษตรนะครับที่จะมีขึ้นในช่วงของวันที่ 6 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศในช่วง ตอนเย็นนะครับ ซึ่งเห็นได้ว่าบรรยากาศด้านหลังของผมนะครับ มีพระจันทร์นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสวยงามทีเดียวนะครับเป็นวันคืนพระจันทร์เต็มดวงก็ว่าได้นะครับแล้วก็ด้านหลังของผมนะครับเป็นสวนชิปแลนด์ ซึ่งมี แกะนะครับเล็กๆน่ารักนะครับให้หนูๆหรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่มาชมงานเกษตรอีสานใต้นะครับได้เลี้ยงให้อาหารสัตว์นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปด้านหลังนะครับก็จะเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับหลากสีทีเดียวนะครับรวมไปถึงทุ่งทานตะวันด้วยนะครับในภาพรวมของงานนะครับเช่นเดียวกันกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับมีการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรนะครับมีการแสดงนิทรรศการ ของหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และปีนี้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของภาควิชาต่างๆของคณะเกษตรศาสตร์นะครับก็ได้จัดแสดงผลงานที่หลากหลายทีเดียวนะครับภาควิชาพืชไร่พืชสวนและก็สัตวศาสตร์นะครับรวมไปถึงคณะต่างๆภายในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมงานเกษตรอีสานใต้ ดินน้ำลมไฟเทิดไท้กษัตริย์เกษตรนะครับที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในช่วงของวันที่ 6-15 กุมภาพันธ์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับวันนี้ช่วงของรายการที่นี่ม.อุบลนะครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ